ทำยังไงนะถึงจะสวยเท่าคนอื่นเขาเฮ้ยหน้าตาแบบฉันเนี่ยเหรอ จะไปสู้ใครเขาได้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Dress to Impress วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมา make over ผู้หญิงคนนี้กันค่ะ ดูสิคะทุกคนหน้าเขาดูเศร้ามากเลยอะวันนี้เขาจะมีเดทด้วยค่ะ เราจะ make over เขานะ ในธีม date night ค่ะ ไปเดทกับหนุ่มๆ เหลือเวลาแค่ 4 นาทีเท่านั้น ไปกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะต้องทำให้เขาหน้าตาสดชื่นซะก่อนนะคะ โดยการพาเขาไป make up ค่ะทุกคน เอาละนี่เลย โอ้โหน่าเศร้าเหลือเกินคนสวยทำยังไงให้เขาดูหน้าตาน่ารักแล้วก็ดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นสำหรับเดทในวันนี้แบบนี้เป็นไง ดูน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ แหมน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เอาล่ะ นอกจากเมคอัพที่ดีแล้วนะคะ ทรงผมก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญไปกันเลย เอาล่ะ ทรงผมก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเดทในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเลือกทรงผมให้เขาดูน่ารักแล้วก็ดูเป็นสาวมากขึ้นนะคะนี่เลยนะ แล้วก็สีผมเนี่ยอาจจะเป็นสีบรอนๆนะคะ นิดนึง นี่แบบนี้ สวยแล้ว ส่วนผมยาวก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนสีกันหน่อยนึงแล้วกันนะ อาจจะออกเป็นบรอนๆน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะคะ เพื่อความสวยงามเราว่าอันนี้โอเค โอ้ยน่ารักมากทุกคน ปะ Make over ผู้หญิงคนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะสำหรับ date night คืนนี้นะคะ น้องสาวคนนี้เขาต้องใส่ชุดที่สวยงามด้วยนะ แล้วก็เวลาไปเดทตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องใส่ชุดที่แบบว่าดูเซ็กซี่นิดนึงอ่ะทุกคนปะหาชุดที่น่ารักน่ารักกันเลยนะคะ เดทคืนนี้นะคะ จะต้องน่ารักนิดนึง เป็นสีชมพูไปเลยนะ โอ้น่ารักมากทุกคนใครเห็นเนี่ยจะต้องประทับใจในเดทนี้แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่ม detail ของกระโปรงนิดนึงได้ไหมก็น่ารักเกินไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก่อนนะคะ มา แล้วก็อยากจะได้เป็นรองเท้านะ ซึ่งรองเท้าในวันนี้ก็จะเป็น รองเท้าบูทสีดำเป็นไง ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วว่า เป็นรองเท้าสีขาว คู่นี้เป็นไง แล้วก็เดี๋ยวมีถุงเท้านิดนึงนะคะ โอ้น่ารักมากทุกคน คืนนี้จะต้องมี detail อีกนิดนึง จริงๆอยากได้ถุงเท้าหน่อยให้มันดูน่ารักเหลืออีก 30 วินาทีละ หาเจอไหมเนี่ยถุงเท้า ไปหา accessory กันนะทุกคน นิดนึงนะคะกำไลข้อมือหน่อยสร้อยคอนิดนึง โอ้น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะคะ เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้วนะสำหรับเดทคืนนี้มาคนแรกเลย ว้าว accessory อาจจะยังแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ โพสสวยๆโพสสวยๆหันหน้าหันหลัง โอ้โห ชุดนี้เป็นไง สวยมาก แต่ต้องดูคนอื่นก่อนนะคะ ว่าเขาจะเหมาะกับเดทคืนนี้มากกว่าเราหรือเปล่า เราว่าคนนี้ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะ เหมือนเป็นแม่เสือสาวมากกว่านะ ให้2ดาว แม่เสือสาว อาจจะเหมาะสำหรับเดทคืนนี้ <laughs> ถือว่าตีโจทย์แตกนะทุกคน โอ้ ทุกคนว่าคนนี้เป็นไงคะสำหรับเดทคืนนี้เราว่าเซ็กซี่เกินไปนะ แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่าน <laughs> เดี๋ยวหนุ่มๆหายหมด โอ้ว้าวสำหรับสาวคนนี้นะสำหรับเดทตอนกลางคืนก็เป็นชุดดำก็เหมาะอยู่นะคะ แต่ว่าโชว์จักรแลเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ ให้3ดาวแล้วกันนะ โชว์จักรแลไปหน่อย เอาล่ะสำหรับเดทของสาวคนนี้ก็ใช้ได้นะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะแบบว่าดูหนาวว้าวคนนี้เป็นไง คนนี้ดูโตไปนิดนึงสำหรับการเดทในคืนนี้นะ ชุดสูทที่เขาใส่มานะคะ ดูเป็นทางการไปนิดนึง แล้วก็หน้าดูเข้มไปหน่อยนะ หนุ่มๆหายหมดไม่ได้นะแบบเนี้ย คนนี้เป็นยังไงบ้างคนนี้ดู เรียบร้อย แต่ว่าก็ดูโตไปนิดนึงสำหรับเดทในคืนนี้นะ หนุ่มๆเห็นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ ทุกคนว่าไงคะ โอ้โห สำหรับคนนี้นะ เดทในคืนนี้อาจจะเป็นดินเนอร์หรูใต้แสงเทียนอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห ลุคนี้เป็นไงคะ สุดยอด คนสุดท้ายแล้วทุกคน เป็นเดทที่แซ่บแน่นอนนะสำหรับคืนนี้ โอ้โห <laughs> แซ่บแน่นอนนะ สุดยอด ถ้าโพสก็ที่1เลยค่ะเอาล่ะ ครบแล้วนะ มาดูผลรางวัลกันเลยดีกว่านะว่า ผลคะแนนจะเป็นยังไง โอ้โห สาวที่โชว์รักแร้ได้เป็นที่1นะคะ สุดยอด ไหนเราดูซิว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่7นะคะทุกคน ได้แค่10แต้มเท่านั้นน่ะ โห เสียดาย ทำไมเดทของเราคืนนี้มันไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครไปเดทกับสาวคนนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไหนเราลองมาจำลองการเดทในคืนนี้กันดูนะคะ เป็นไงคะทุกคน เรา makeover เป็นยังไงบ้าง ประสบความสำเร็จไหมคะ คิดว่าจะมีหนุ่มๆคนไหนประทับใจในเดทครั้งนี้บ้าง <laughs> อย่าลืมให้ดาวเราด้วยนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปเดทก่อนแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ